สวัสดีค่ะทุกๆคน สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นสามรัฐนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตามขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจแอดในการคำนวณเลขขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะ ประจำนะคะวันที่สิบเก้านะคะเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ หุ้นแรกนะคะหุ้นรัสเซีย คืนนี้แอดให้รูดศูนย์นะคะ เจาะให้เม็ดเดียวศูนย์ห้านะคะ หุ้นรัสเซียรูดศูนย์เจาะศูนย์ห้านะคะ ต่อไปเป็นหุ้นเยอรมันนะคะ ประจำวันที่สิบเก้า เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ หุ้นเยอรมัน คืนนี้แอดให้รูดศูนย์นะคะ เจาะให้เม็ดเดียวศูนย์เจ็ดนะคะ หุ้นเยอรมันรูดศูนย์เจาะศูนย์เจ็ดนะคะ ต่อไปเป็นหุ้นอังกฤษนะคะ ประจำวันที่สิบเก้า เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ หุ้นอังกฤษ คืนนี้แอดให้รูดศูนย์นะคะ เจาะให้เม็ดเดียวศูนย์เก้านะคะ หุ้นอังกฤษรูดศูนย์เจาะศูนย์เก้านะคะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะแอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นสามรัฐของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังค์ใช้ทุกคนเลยนะคะแล้วมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ